ทุกคนครับก็พอดีว่ามันเกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะในการอัดคลิป ซึ่งหลายๆคนคงเข้ามาดูอาจจะงงอยู่ดีๆมาพูดอะไรนะฮะก็จริงๆนะผมได้อัดช่วงแรกของคลิปไปแล้วนะฮะซึ่งตามชื่อคลิปเลยฮะสำหรับวันนี้ก็จะมาสุ่มผลล่าค่าหัวนะครับทุกคนซึ่งจริงๆอ่ะผมพูดไปหมดแล้วเว้ยทีแรกอ่ะแต่ดันลืมเปิดไมค์ครับทุกคนเลยต้องมาอัดใหม่ก็ผมได้เปิดคลิปได้สุ่มได้พูดทุกอย่างออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วดันลืมเปิดไมค์เลยต้องมาเปิดใหม่นะครับทุกคน ซึ่งก็เสียดายมากแล้วผมก็ได้สุ่มผลไปแล้วด้วยนะตอนนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เช็คด้วยว่าแบบว่าก่อนจะอัดเราเปิดไมค์หรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ผมลืมไงไม่ใช่หรอกก็เดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันนะว่าผมเนี่ยสุ่มได้ผลอะไรก็จริงๆไม่ต้องดูก็ได้นะนี่ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่นะฮะสำหรับผลที่สุ่มมาได้เมื่อกี้นั่นเองก็ก็คือผลทรายนั่นเองครับทุกคนซึ่งจริงๆอ่ะตอนสุ่มมาคือผลทรายผมไม่เคยเล่นเลยแล้วก็ไม่รู้ว่ามันมี skill ตื่นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่เคยฟาร์มด้วยผมเลยไปฟาร์มมาเมื่อกี้แล้วก็มาเปิดคลิปใหม่นั่นเองครับทุกคนโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าช่างมันแล้วกัน อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เปิดไมค์นะทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังจะสุ่มผลเห็นปะตอนนี้ผมก็ใช้ผลมังกรอยู่นะนี่พอสุ่มมาปุ๊บก็ได้เป็นผลแซนนั่นเองเห็นไหมทุกคนแล้วผมก็คิดว่าไม่รู้ว่าผลนี้มีแบบตื่นหรือเปล่านะฮะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีไม่เคยเล่นผลนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะเดี๋ยวผมก็จะกินละตอนนี้โอเคนี่นี่โอเคผมก็จะกินแล้วนะฮะโอเคกินแล้วโอเคนี่ก็กินไปเรียบร้อยแล้วนะดูเห็นไหมทุกคนผมไม่มี skill เลยดูดิ แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันมีตื่นหรือเปล่าอันนี้ก็แบบเป็นลานลอง skill อะไรไปแล้วตอนนี้ก็ไม่รู้จริงๆนะว่ามีตื่นหรือเปล่าผมคิดว่ามันไม่มีตื่นเว้ยก็เลยแบบโอเคก็เลยไปฟาร์มเลยก็เล่นตามนี้เลย ก็ผมไม่รู้นะฮะว่าผลทรายเนี่ยต้องเล่นเป็นสายอะไรหรือจะเล่นเป็นสายดาบดีวะทุกคนโอเคทุกคนผมคิดออกแล้วว่ะว่าจะใช้ combo แบบไหนดีนี่แหละแบบที่ผมมีเลยตอนนี้ก็คือหมัดก๊อตนี่ผมบอกเลยว่าเล่นได้ทุกผลนะฮะแล้วก็ผลทรายใช่ไหมผลทรายที่ผมน่าผมว่ามันน่าจะมีตื่นนะเออแต่ผมไม่ได้ทำไงช่างมันแล้วกันถือว่าเราสุ่มได้ตอนนี้เราก็เล่นแบบที่มีอยู่นะฮะโอเคแล้วก็เป็นเหมือนเดิม
Okay.
spiky เอาไว้ดึงเดี๋ยว skill แรกเนี่ยเราต้องจับให้โดนก่อนทุกคนเป็น skill X เนี่ยอย่างเงี้ยปุ๊บเราจับให้โดนใช่ปะแล้วเราก็ใช้ skill C อ่าแล้วเราก็ดึงมาปุ๊บก็ใส่เลย ก็ human ใส่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตายบอกเลยว่า one shot one kill แน่นอนโอเคเดี๋ยวตอนนี้ไปหาคน พี วี พี ก่อน ร้าน KHANTHEP บริการจำหน่ายบัตร Roblox gift card ราคาถูกและยังมีบริการกดผลกด game pass และไก่ตันราคาถูกแถมไก่ตันเขายังมีให้เลือกตั้งแต่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ถึง วี สิบเอ็ด กันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวไม่ได้มีดีแค่นี้ KHANTHEP ยังมีบริการรับเติมเกม อาร์ วี พับจี Free Fire และอื่นๆอีกมากมายหากท่านใดสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับเหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะไม่มีนะฮะอุ้ยมี ห้า เอ็ม อยู่นะ ห้า เอ็ม อยู่ไหน นี่ไงทุกคนเจอแล้วโอ้โหผล portal ด้วยผมไม่ค่อยชอบผล portal อ่ะมันหนีไวอ่ะพวกเนี้ยออกไปก่อนเผื่อแบบจะมีคนออกมาเฮ้ยมีคนออกมามีคนออกมาออกมาเนี่ยไม่ออกผมไม่ค่อยอยากแบบบวกกับ พี วี พี กับผล portal เท่าไหร่นะเพราะว่า ผล portal มันหนีไวไงทุกคนเออเจอทีไรมันจะหนีโคตรไวเลยเราจะดูกันว่าผมจะได้ล่าหรือเปล่าทุกคน ไปไหนนะดูดิมันใช้ combo ไอ้นี้เว้ยทุกคนเจอโคตรบ่อยเลยไอ้ combo ที่แบบ combo เลขโปกเล่นอะแบบให้ให้เราเข้าไปใน ulti อะแล้วก็แบบว่าปิดประตูกลับมาแล้วก็ใช้กีตาร์บุ๊กแล้วก็ combo ใส่นั่นแหละมาพี่อยากพูดเยอะแล้วมาเข้ามาไอ้หนูดึงเชิงอย่างแล้วแหละมา ผมว่าเราต้องกีตาร์ให้โดนเว้ยมาแล้วมาแล้ว อืมมันจะดูดแล้วเข้าไปในประตูเออโดนโคตรยากเลยมันเปิดหรือยังวะ มันเปิดหรือยังวะไม่เหมือนมันเหมือนโจมตีมันไม่โดนอ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเดี๋ยวทุกคนจับตาดูเหตุการณ์หลังจากนี้ให้ดีนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันดูแล้วนี่ เอ้า ได้ข้างหัวจะขาดเอ้ามันตาย ฮะ คืออะไรวะทุกคนเออไอ้นี่ก็งงดูดิ เอ้าคืออะไรอ่ะคืออะไรวะทุกคนคือผมใช้ skill C อันนี้นะ skill C ก็นี่แม่นะปุ๊บพอดีกับตอนที่มันใช้ skill คือแบบตายเลย เอองงแม่งงงทั้งคู่ แม่งงงทั้งคู่เลยทีนี้ อะไรวะเกิดอะไรขึ้นมัน bug เหรอหรืออะไรเออถือว่าดีได้ค่าหัวฟรีมาเฮ้อมามามาลงมา เฮ้ยกดผิด นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงมาดิ <laughs> ใช้ผลไม่ผลไม่ตื่น เฮ้ยเอาโดน เอาปิงเอานั่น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  เอาเอาเอา เอาตายนี่อย่างงี้นี่ แปลงร่างก่อนเลยอย่าตาย
Okay.
มานี่ ดึงตาย ยังไม่ได้ใช้ผลทรายเลยอุ้ยแต่ไอตอนแรกที่ฆ่าได้งงจริงโคตรงง ที่ดีมันก็ตายเฉยเลยทุกคนมันน่าจะเป็นบั๊กอะไรอย่างไม่ออกมาน่าจะรอเผาผมหมดอะเอ้าออกไปแล้วอะทุกคน จบเลยไม่มีคนตีด้วยเลยย้ายเซิร์ฟก็ได้ เฮ้ยทุกคนครับเซิร์ฟนี้มียี่สิบหกล้านกับเจ็ดล้านเราจะสู้ได้ไหมวะเนี่ยทุกคนโอ้โหน่าจะนัวจัด นี่ก่อนเลยจับเอ้ยใครวะ ไปไหน มานี่ อุ้ยไม่โดน หายแล้วไปไหนแล้ววะทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้จะตายแล้วอะหายไปไหนอะ อืมมานี่ อืม อืม เฮ้ยโดนอะไรเนี่ยโดนอะไรเนี่ยเฮ้ยนั่นจะตายแล้วอะไปไหนแล้วนี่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  ใช่ไหมผมว่าไม่ใช่มันมั่วไปหมดเลยวะเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยแม่งมั่วหมดเลยตอนนี้พระไล่ตีไอตัวจะตายไปไหนแล้วล่ะ อืม เอาไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่ก่อนอืม ตายตายหนึ่งมาดิ นี่โดน โอ้ยไม่โดนแม่งจับไม่โดนทุกคน นัวจัดตอนนี้ไม่สนใครแล้วไปไหนเฮ้ยไอ้นี่จะตายไอ้นี่จะตาย เฮ้ยไปไหนเฮ้ย อ๋อนี่ก็ได้มา มานี่ มานี่ เฮ้ยอยาอยา อืม ตาย อันนี้ใครอันนี้พระเหรอ จะไปไหนหืม ไปไหน ไปไหนหืม เฮ้ยอยาโดลัสไม่เหมือนมันลุมวะเฮ้ยดูดิเหมือนมันลุมผมเลยแต่ไม่ไหวไงดูดิ เฮ้ยไปไหนเรา อือหือเฮ้ยผิดตัวไม่ใช่มึง มานี่ พระไปไหนละ นี่ไงตาย มาดิ เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ตีกันรัวๆครับจังหวะนี้เฮ้ยไม่โดนไปไหนจะไปไหนผลดอ เฮ้ยมันหนี ยามันเข้าประตูมันเข้าประตูเฮ้ยหนีไปไหนเล่าไปไหนละ โอ้โหหนีเป็นอะไรเลยมานี่โอ้โหดูมันหนีขี้เกียจตามว่ะพวกอย่างเงี้ย โอ้โห รีตัวไปแล้วมั้งบวกก็บวกให้สุดดีวะจะหนีทำไมวะดูดิทุกคนไม่มีใครไหวกับเราอ่ะยี่สิบหกล้านออกไปแล้วเห็นปะไม่รู้ไม่อยู่แล้วถ้าเราผมตบไปแล้วก็ออกไปแล้วเรียบร้อยไม่ไหวไงขนาดผลซ้ายไม่ตื่นนะเนี่ยโอ้โหหนีออกกันหมดเลยปะเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยวะทุกคนเจอผมไปทีหนีออกกันหมดเลยไง มานี่ผลน้ำแข็งใช่ปะเออนี่ผลน้ำแข็งมาเห็นออกมาอยู่ในทีแรกอะเห็นออกมาอยู่นะโอ้ทุกคนไม่มีใครกล้ามีกับผมเลยวะดูดิผลทรายเอ้ยผลหิมะเอ้ยผลน้ำแข็งก็ใช้เผาปลานี่โอ้ไม่มีใครกล้ามีกับผมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเจอตอผลโมจิผลโมจิผลโมจิไปไหน นี่ไงจับจับแล้วก็นี่ อืม ดึงมาเอ้ยไม่โดน รีบรีบรีบอ้าวมอบแน่มอบก็ต่อยดิอืมอืม ผมรอเลยนี่ไงมา มานี่ อุ้ยมันแปลงร่างมันแปลงร่างมันแปลงร่างมาดิ มาดิ มาดิอุ้ยอุ้ยแปลงร่างเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแปลงร่างก่อนมาดิ
Okay.
กากาหน่อยกากาหน่อยมา กากาหน่อยกากาหน่อย อืม อะไรอะเป็นไร มานี่ จะไปไหน มานี่ เอ้าไม่โดน ตาย ตาย เรียบร้อย ชิวอะทุกคนผมยังไม่ตายเลยชิวจัดชิวจัดโอเคทุกคนก็ไม่มีใคร กล้ามีกับผมแล้ววะโอเคก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วทุกคนไม่มีใครกล้าอันนี้กับผมแล้วเว้ยก็เอาไว้เท่านี้ดีกว่าก็ถ้าเกิดอยากให้มี อี พี ต่อไปนะสำหรับสุ่มผลไปล่าค่าหัวก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด sub กดแชร์กันด้วยโอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมฝากติดตามชมกันด้วยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ See you again next time ครับผมไปละ
今は一人闇をさまようだけ。